หลอกให้เอกมาเชือด <laughs> เจอวันนี้มาขึ้นแรง สวัสดีครับ วันนี้มีแนวร่วมนะครับ หลอกให้พี่ขวัญกับไอเอกตามมา <laughs> นี่ เป็นไงพี่
ลองดู เมื่อเช้า
800 กิโล
ฝนตกหนักเลย
6 โมงเช้า6 โมงเย็น
800 กิโลมาถึงบ้าน ที่หลังสวน6 โมงเช้ามาถึงก็ฝนตกแล้วก็ลมแรงมากตอนนี้ 11 โมงนะครับก็ลมเบาแล้ว ครับ
ไม่อะครับต้องกินเอาเลยกันว่า
ก็เดี๋ยวไปลุ้นดูกันนะครับข้างนอก คลื่นยังแรงอยู่หรือเปล่าถ้าออกไปไม่ได้ก็จะดำอยู่แถวๆนี้แล้วกันคอยติดตามให้กำลังใจกันว่าวันนี้จะมาหรือเปล่า หลอกให้เอกมาเชือด คลื่นแรงเป็นพิเศษวันนี้ นี่เบาแล้วเมื่อเช้านี่หัวงอกเลย
พอเรามาถึงหมายนะครับ เราก็ลงไปกันเลยนะครับ จังหวะนี้ผมลอยไปเจอปลาสละนะครับลอยไป 3-4 ตัวนะครับ ตัวท้ายนี่จะตัวใหญ่กว่าเขานะครับ ผมก็ดำลงไปหามันนะครับ แล้วมันก็วนกลับมาหาผมอย่างนี้นะครับ เรียบร้อย ผมทำเสียงเรียกมันนะครับ แล้วมันก็วนกลับมานะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ยิงแล้วนะครับหมานแล้วนะครับ ปลาดึงแรงมากนะครับ จังหวะนี้ผมดึงปลาสู้กับปลามันนะแล้วผมก็ขึ้นไปหายใจนะดูปลามันดึงนะครับนี่ ฉมวกนี่ยวบยวบยวบไปเลยนะครับ เราต้องมียางกันกระชากนะไหม ปล่อยให้หน้าที่ของยางกระชากทำงานไปนะครับ หมานแล้วครับปลาตัวแรกครับ หลังจากที่จับปลาขึ้นมาได้นะครับ ผมก็ใช้ ลูกดอกนะครับ แทงที่หัวปลานะให้ปลามันตายไวขึ้นนะครับ ลูกดอกนะครับ ใช้ลูกดอกเพราะว่ามีดผมหายตั้งแต่วันที่แวะหาน้องนนท์ที่ บางสะพานน้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีมีดแทงปลานะครับ แล้วก็ปาดเหงือกปลา ผมก็ใช้ลูกดอกนั่นแหละแทงมันแล้วก็ เอาลูกดอกมา เกี่ยวตรงเส้นเลือดใหญ่มันให้มันเลือดมันออกนะครับ ปลามันจะได้สดๆกินได้อร่อยนะครับนี่ จัดการมันเรียบร้อยก็ได้ปลา1ตัวนะครับ ลุยกันต่อไปพี่น้อง จังหวะนี้ผมเห็นปลามันว่ายเข้าไปอยู่ใต้โพรงนี่นะครับ ผมก็ดำลงไปดูนะครับ มาลุ้นดูกันนะครับ ว่าจะเจอตัวหรือเปล่า ปรากฏว่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้พี่น้องไม่มีโพรงมันเป็นโพรงใหญ่ด้วยมันน่าจะเข้าไปแล้วมันก็ออกไปทางนู้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ฝูงปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลยผมก็ส่องดูโพรงฝั่งนี้ดูบ้าง แต่มุมกล้องมันอาจจะ กลับทางนิดนึงนะครับเพราะผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนนี้ ผมกำลังมองดูโพรงใต้นั่นนะครับหัวแหย่อยู่ในโพรงอยู่ <laughs> ขึ้นมาดูปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลย จังหวะนี้ดำลงไปเจอปลาตะคองเหลืองนะครับน่าจะใช่นะ เป็นบั้งๆเนี่ย สองตัวว่ายด้วยกันนะครับผมก็ดำตามมันไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ ลั่นไปปัง ดูภาพช้าอีกทีนึงนะพี่น้องทำไมมันไม่ได้ตัว ปุ๊บ โดนหลังนิดเดียวนะปลาติด ขาวไปเลยนะครับโอ้โหเสียดายตัวนี้ ไม่ได้ตัวนะพี่น้องอดอดอดเอาไหม จังหวะนี้ ดำไปเจอ ปลาปากหมูนะครับ ว่ายดอกแดกดอกแดกดอกแดก มันค่อนข้างจะตื่นนิดนึงนะครับแต่ผมดูแล้วมันเหมือนมันตัวเล็กนะผมก็เลยไม่ยิงนะครับ ปล่อยมันกันถ่ายคลิปมันเฉยๆนะครับถ้ายิงก็ยิงได้นะครับเนี่ย ก็ปล่อยมันไปนะครับตัวไม่ค่อยใหญ่พี่น้อง วันนี้ก็น้ำใสนะแต่ว่าน้ำแรงมากนะครับน้ำไหลเชี่ยวแล้วก็คลื่นแรงนะครับ แต่น้ำใสกว่าเมื่อวานก่อนนู่นนะครับที่ดำที่ลงคลิปไปข่าวก่อนนะ จังหวะนี้ดำไปเจอปลากุศลาดนะครับ ลอยมองหน้าเราอยู่นะครับผมก็ค่อยๆไหลลงไปนะครับ ไหลลงไปได้จังหวะ ใกล้ๆที่พอระยะทำการแล้วก็จัดเลยนะครับปั๊ก ดูภาพช้าอีกทีนึงนะครับ ปักข้ามปลาไปเลยไม่โดนปลาเลยนะครับพี่น้องโอ้ย อะไรเนี่ย
ลมแรงจัดพี่น้องเลยคลื่นแรงคักวันนี้เราก็น้ำเชี่ยวด้วย ยังดีนะวันนี้ ได้ของใหญ่ครับ กุศลาดใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้ มี4 โลนะพ่อเนาะ
ได้
ตัวนี้2 โล ได้กุด2 ตัวเจอ3 ตัวแล้วก็ปากหมูตัวนึงสลาตัวนึง เอานู่นน่ะกล้องติดฉมวกตัวนู้นแต่ว่า ปลาที่ได้3 ตัวเนี่ย เอาฉมวกตัวนี้ยิงนะเพราะว่าปลามันอยู่ในโพรง เห็นมันเข้าโพรงแล้วก็เอานี่ลงมายิงนะครับ ไม่ได้เอาฉมวกตัวยาวเลยไม่ได้คลิปเลยพี่น้องเลย เดี๋ยว เจ้าเอ็กอยู่ไหนไม่รู้นะเจ้าเอกก็อยู่นี่เห็นได้ปลาดูนะ2 ตัว เพราะว่าเจ้าเอกอยู่นู่นพี่ขวัญอยู่นี่ แล้วพี่ขวัญมาแล้ว เดี๋ยวกลับเข้าฝั่งก่อนครับเดี๋ยวฝนจะมาอีกแล้วเนี่ยฝนมาลมมาแล้วคลื่นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วอันตราย ต้องรีบเข้าฝั่งเรือลำเล็กด้วย ต้องมากับพ่อเนี่ยพ่อแกรู้ประสบการณ์ นี่ของเจ้าเอกมัน ปลาเสียด กับปลาอะไรนี่ ปลา ปลาหมูสี เนี่ยดีนะเอกไดวิ่งได้ เก๋ากุศลาโอ้โหตัวนี้ใหญ่มากใหญ่จริงๆพี่น้อง
นี่ทีลัง
สุดยอดสุดยอด เกือบไม่ได้ละอันนี้
ตัวนี้ทีลัง
ลมแรงอันนี้สละมากเหรอ
ทีลังทีลังเขาเรียกปลาทีลัง
ตีลังเหรอ ปลาสละปลาเสียดนะอันเดียวกันไหมตีลังกับเสียดนะอันเดียวกันปะ
เล็กๆเขาเรียกปลาเสียดนะ
อ๋อแต่หน้าใหญ่แล้วตีลัง
สลัด
ระวังมันโดนมือนะ เขาได้ร้อยอยู่นะ นี่ของเจ้าเอกมัน เดี๋ยว
อ้าวจับพวกเรา
ทีมงานขึ้นฝั่งน้ำเชี่ยวด้วยวันนี้นี่ มาแล้ว เสียดายไม่ได้คลิปนะเพราะว่า เข็มหวักนู่นอ่ะใช้ได้คลิปตัวเดียวที่ยิงปลาสลานั่นน่ะ ปลาเข้าโพงเลยเอากระบอกสั้นนี่ลงไป จับ ยอด55 ถึงจะไป
ลมไปแรงลมไปแรงเข้าที่คลองดีกว่า
ขยับตั้งนี่ ดูขึ้นดิ ดูขึ้นดิ ขึ้นมาขึ้นมา
เอกไปไหน
อยู่ซ้ายมือ มานี่ละ มานี่ละ เป็นไง ดำได้ป่ะวันนี้ ขับรถมาเมื่อถึงเมื่อเช้านี้แล้วก็ลงน้ำเลยนะ <laughs> เป็นไงปวดหัว
ถึง 6 โมงเช้า
ถึง6 โมงเช้าดำน้ำต่อ
แล้วเจอปลาเลยตรงนั้นที่มัน
<laughs> อันนี้ของพี่ขวัญเหรอ เฮ้ย
โอ้โหปลาเป็นฝูง
ปลาอะไร
ปลา
เหรอผมไม่เห็นเลยวันนี้
โหไล่ยิงไก่เอ็กอยู่ยิงไม่โดนสักคน
เนี่ย
เรียกไก่เอ็กมายิง ปูปลาปูปลามีในป่า
มาแล้ว อีกแล้วนะ น้ำแรงกว่านี้พี่ขวัญ2 วัน 3 วันผมนะดำน้ำไม่แรงอย่างนี้นะ
โอ้คืน2
ดู
เมตร
พื้นเนี่ย คลื่นแรงจัดพี่น้องเลยเราฝั่งก่อนนะครับโอเค
<laughs> เอาลงไปดิ
<laughs> ให้อาหารปลาเรียบร้อย
คลื่นแรง
<laughs> เจอวันนี้มาคลื่นแรง มาเจอคลื่นแรงดูคลื่นดิ ต้องดำลงไปกดหรือเปล่า
เมาจริง มาสัก4 ที
เดี๋ยวพ่อทอดสมอ
ไม่ได้สักตัว
แล้วก็ กลับเลย เข้าฝั่งเลยนะครับดูคลื่นแรงคลื่นแรงมากๆ อันตราย เอ็กเอาสมอขึ้นช่วยพ่อดิ ขึ้นยังวะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ไปเจอไปไหม
ไป
ฝูงนั้นล่ะผมก็ตึงยางแล้วก็ไม่เจอเลย
ได้แค่นี้แหละปลาพี่น้องก็พอได้อยู่ สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่วันนี้ ลมแรงจัดดีนะยังได้ออก เมื่อเช้านี้คลื่นหัวงอกเนี่ยมันเริ่มมาแล้วเนี่ยรีบเข้าฝั่งก่อน ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ดู โอ้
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 บนเรือยิ่ง
เสียว
หนักเลย
เสียวมากเลย
นี่
เสียวมากๆเจอขึ้นมาแต่ละที
มันเข้าอยู่ประมาณ
ขึ้น2 เมตร ขนขึ้นขนลงอยู่นี่แหละคนมา2คนเอาฉมวกลงเป็น10 <laughs> ยังพอได้ปลากินอยู่ <coughs> นี่นะ
ว่าหญิงจะแล้วไป
กุสลาดตัวใหญ่
นั่นแหละไม่เอาไปกิน
นี่อันนี้น่าจะเอาใส่น้ำแข็งไว้เลยเพราะว่า เผื่อพรุ่งนี้ดำไม่ได้จะได้เอาปลาพวกนี้กลับบ้าน
เดี๋ยว
พรุ่งนี้ไม่ต้องยัดแล้วเนี่ย
ดำได้ก็ดีไป พรุ่งนี้ดำได้ก็ดีไป
แน่นอน จัดเรื่องนี่กลางคืนจัดด้วย
เนี่ยใส่น้ำแข็งเดี๋ยวน้ำแข็ง
เดี๋ยวลองถ้าเราคืนน้ำใสก็ลองลงดู
เดี๋ยวรอดู
ใช่อยู่หรอ
สำหรับวันนี้ก็ พาพี่ขวัญกับเอาเอ็กลงทะเลกัน ก็พอได้ลั่นกันอยู่นี่สองคนเขานี่ลั่นกันหลายคนหลายทีอยู่แต่ไม่โดน มีปลาเลยนะ
ปู ป้าอยู่ข้างกันอ่ะ
มีปลาเลยนะ
ยิง5 ทีสัก
ปลาสากใช่ไหม มีปลา5 ทีเลย
คนละนะ
5 ที
โอ้
ไม่ได้สักตัว
ซัดเปี้ยเปี้ยมันก็วนอยู่งั้นน่ะ
ไม่สักตัว
คนละทีนะก็ได้ทีนะ
ผมไม่เจอปลาสายสักตัวดิ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้นี้นะปลาพวกนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วก็ใส่น้ำแข็งฟิตไปเผื่อเอากลับบ้านที่กรุงเทพแล้วก็โคราชนะ เผื่อเรา พรุ่งนี้เราไม่ได้ดำไง ผมแบบเป็นหวัดแล้วเนี่ยดำน้ำทะเล 3-4 วันติดกันแล้ว
ไม่ยิงไปมาเปิดแล้วหรอกเนี่ยนะ
หวัดแดก จัดไปครับเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ